พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ หาดทรายกลางทะเลที่มีความยาวถึงประมาณ 2 กิโลเมตรกว่านะครับถ้าน้ำลงเต็มที่อาจจะถึง 4 กิโลเมตร ซึ่งมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งของจังหวัดสตูลเรานะครับแล้วก็ที่อื่นอาจจะมีเหมือนเช่นเดียวกับจังหวัดสตูลแต่ว่าความยาว ที่สันหลังมังกรนี่มีความยาวมากกว่านะครับแล้วก็ พื้นทรายเนี่ยจะเป็นเกล็ดหอยถ้ากระทบกับแสงก็จะเป็นออกสีเงินหรือสีแดงนะครับอันนี้เป็นความสวยงามตามธรรมชาติแล้วก็วันนี้เนี่ยทางอบจ.สตูลร่วมกับทางอบต.ตันหยงโป ทางททท.ได้จัดให้มีการวิ่งนะครับมาราธอนบนพื้นที่สันหลังมังกรแห่งนี้ซึ่งจัดมาเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับก็วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก
Okey, baik. Okey, saya Haris daripada Malaysia. Okey, ini kumpulan kami dari juga dari Malaysia, dari Penang dan Kedah. Okey, ini penyertaan kami yang kedua. Yang pertama saya datang 2 tahun yang lalu berlari di sini. Okey, satu event yang cukup menarik di mana kita biasanya kita akan berlari di jalan ataupun di hutan-hutan. Tapi kali ini kita akan berlari di tengah lautan di mana Kita akan tunggu turun laut surut dan kita akan lari atas sana. Jadi satu acara yang unik, jarang-jarang ada di tempat lain ataupun di Malaysia, cuma di sini saja. Jadi pada yang belum pernah rasai, sila join ataupun sila datang ke Satun, daerah yang cukup indah, cukup cantik di sini dan sertai acara larian yang unik ini. Baik, Malaysia boleh!
ยินดีต้อนรับท่านสู่สันหลังมังกรตันหยงโป วันนี้เรามีการวิ่งในทะเลซึ่งถือว่าเป็นการวิ่งแห่งเดียวในประเทศไทยที่เรามาวิ่งกลางทะเล
ประทับใจสตูลมากนะสตูลเป็นเมืองที่บรรยากาศดีสะอาดสงบธรรมชาติบริสุทธิ์ การวิ่งหาดสันมังกรครั้งนี้ก็เมื่อรู้ข่าวก็ผมก็ต้องมาให้ได้แล้ววันนี้ก็มาก็รู้สึกว่าประทับใจบรรยากาศดีแล้วก็ประชาชนให้ความร่วมมือการจัดการก็ดีมากถือว่าเป็นการวิ่งที่น่าประทับใจ
ผมมา4 ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่4ครับ ก็ ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับ ที่ทางจังหวัดสตูลนะครับ ได้จัดกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อสร้างให้เยาวชนนะครับ และก็นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาสัมผัส กับธรรมชาติบ้านตัวเองนะครับ จังหวัดสตูลนะครับ อยากให้พี่น้องครับต่างจังหวัดนะครับ ได้มาสัมผัส เกี่ยวกับธรรมชาติบ้านผมนะครับ แล้วก็อยากปีหน้าครับอยากจะเชิญชวนนะครับ นักวิ่งและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ให้มาวิ่ง มาสร้างความสนุกสร้างความสีสันนะครับ ที่หาดสันหลังมังกรแห่งนี้นะครับขอบคุณครับ